สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับน้องหมวยนะคะ หรือว่าน้องหมวยรวยสล็อตนั่นเองค่ะ วันนี้น้องหมวยก็จะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกมกันอีกแล้วนะ แต่ก่อนอื่นค่ะ หมวยขอแนะนำว่าหมวยเล่นกับ BETFLIXTOYS นะคะทุกคน www.betflixtoy นะคะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ และเกมวันนี้นะคะ ทุกคนคือเกมดอกไม้ไฟ wild นะคะ ของค่าย PG นะทุกคน เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ หมวยก็มาเล่นเกมให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะ หลายคลิปแล้วนะทุกคน ซึ่งหมวยว่าทุกคนอาจจะแบบ มีทางเลือกแหละว่าเราชอบเล่นเกมแนวไหนใช่ไหม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หมวยจะตั้ง bet ที่ 60 บาทนะคะ ตั้ง auto ที่ 30 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ เกมคือแบบมีหลากหลายแบบมากทุกคน ซึ่ง อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ สามารถเลื่อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆของน้องหมวยได้เลยนะ นี่ทุกคน เกมของเขานะคะก็จะมีทั้งหมด 5 ลายนะคะ ดูเกมของเขาดูไม่ยากนะทุกคน ไม่ได้แบบสับสนเหมือนบางเกมใช่ไหมก็จะแบบภาพเขาก็จะซ้อนๆหน่อยนะทุกคน นี่หมวยได้เงินรางวัล 480 บาทค่ะทุกคนเพราะว่าหมวยได้วายไป 2 ตัวนะ และตอนนี้เรากำลังลุ้น scatter นะคะ นี่ทุกคนหมวยได้ scatter 3 ตัวนะ เรามาลุ้นว่าเราจะได้ 4 ตัวหรือเปล่า4 ตัวค่ะทุกคน เราได้การหมุนฟรี 10 ครั้งนะคะ มา เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นอะไรที่โชคดีมากนะทุกคนเพราะหมวยเพิ่งเข้ามา นี่หมวยได้วาย4 ตัวเห็นไหม ได้เงินรางวัล 360 บาทนะทุกคน โอ้ย เป็นการหมุนฟรีที่คุ้มมากๆนะทุกคน เข้าใจแล้วนะว่าอะไรคือดอกไม้ไฟนะทุกคน ถือว่าโหดมากเลยนะ นี่ทุกคน นี่หมวยได้วายอีกแล้วเห็นไหมมันดูได้ง่ายมากอะทุกคน นี่หมวยได้วายอีกแล้ว โหดมากทุกคนหมวยได้เงินรางวัล 2,043 บาทนะคะจากการได้ scatter นะคะหมุนฟรี10 ครั้งนะทุกคน โอ๊ย มันปังนะนี่ การเล่นสล็อตนะคะหมวยว่าอาจจะไม่ได้มีหลักการอะไรเยอะแยะนะทุกคน ความโชคดีนี่คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ คือหมวยเข้ามาเล่นให้ทุกคนดูนะคะเป็นการเล่นครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าโคตรโหดเลยนะ อีกตัวได้ไหมคะ scatter ไม่ติดไม่เป็นไรนะทุกคน โอเคทุกคน 30 ครั้งเมื่อกี้นะคะแล้วก็พร้อมกับการหมุนฟรี spin อีก 10 ครั้งนะคะถือว่าโหดมากๆนะสำหรับการเล่นครั้งแรกนะคะแล้วหมวยก็เล่นแค่หลัก10เองค่ะทุกคนก็คือ60 บาทนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะหมวยเล่นกับ BETFLIXTOYS นะคะ www.betflixtoy นะคะหมวยย้ำชัดๆแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หมวยขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ